สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมฟอร์ด 610 ครับ 85 แรงม้าครับรุ่นนี้ ฟอร์ดเพลาเดียวครับ เสียงเทอร์โบนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เสียงเพราะมากครับ ฟอร์ด 610 นี่ 85 แรงม้าครับ แรงจัดครับฟอร์ดเพลาเดียว ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ สายโหดครับ นี่ ลองดูครับ นี่เป็นยังไง จัดเต็มใบมีดครับ ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ กับเจ้าฟอร์ดครับฟอร์ดอายุเยอะแล้วครับ แต่มา modify ใหม่ครับ ติดเทอร์โบแล้วก็ทำสีใหม่ครับ ความแรงก็ดูเอาครับ เป็นดินเหนียวครับ นี่ลองดูครับ ความแรงไม่ต้องพูดถึง เที่ยวละ300ครับ พร้อมเกียรติครับ จัดหนักเลยครับวันนี้ เป็นดินเหนียวครับ ถ้ารถไถเล็กๆนี่ ทำงานลำบากครับ ถ้าเป็นรถไถใหญ่ก็ พอใช้ได้ครับ เหลือ4 คันครับวันนี้ พังไปแล้ว2นี่สายโหดครับ แรงจัดครับ 85 แรงมาครับรุ่นนี้ แรงดีใช้ได้ครับ ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ นี่ดูเอาครับ มันมากครับ คนขับก็มันครับ คนดูก็มัน จะย้อนแสงนิดนึงครับ แรงดีมากครับ แรงดีใช้ได้ครับ งานปากบ่อใกล้ๆครับงานนี้ เสียงเทอร์โบนี่เพราะมากครับ
เศร้า โอ้ยผมมันท่านได้เลี้ยวง่ายนี่ท่านได้เลี้ยวง่ายครับ โอ้ยบ่ได้ไปดอกผมค้าถมดินอยู่ว่าใกล้เลี้ยวง่ายอยู่